สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ วี อาร์ โซลเยอร์ รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชน ซึ่งเราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์กับดิฉันธนัญญาพิพิธวณิชการค่ะ วันนี้นะคะเริ่มต้นด้วยจเรทหารทั่วไปตรวจสอบติดตามการปฏิบัติราชการกองบัญชาการกองทัพไทย พลเอกคำรณเครือวิชารยานจเรทหารทั่วไปและคณะได้เข้าตรวจสอบการปฏิบัติราชการกองบัญชาการกองทัพไทยในบทบาทหน้าที่การพัฒนาประเทศเพื่อเสริมความมั่นคงของชาติการแก้ไขปัญหาจากภัยพิบัติและการช่วยเหลือประชาชนณกองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยมีพลเอกจีรัตน์บุญชยาผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาให้การต้อนรับและจัดให้มีการบรรยายสรุปการดำเนินงานของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในห้วงเวลาที่ผ่านมา รวมทั้งนำเสนอปัญหาข้อขัดข้องและข้อเสนอแนะต่างๆก่อนที่จะเดินทางไปเยี่ยมชมการปฏิบัติงานของหน่วยในสนามต่อไป ทั้งนี้จเรทหารทั่วไปเป็นตำแหน่งทางราชการสำคัญของกระทรวงกลาโหมขึ้นตรงต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมปฏิบัติหน้าที่ในลักษณะที่ปรึกษาในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกิจการทหารทั่วไป มีภารกิจในการตรวจสอบการปฏิบัติราชการของกระทรวงกลาโหมหรือตรวจสอบการปฏิบัติราชการอื่นใดตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมอบหมายและรายงานผลการตรวจสอบต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ คาราวานผู้ลักลอบขนลำเลียงยาเสพติดเข้าประเทศยังคงเหิมเกริมนะคะแต่ก็ไม่ได้รอดพ้นสายตาของเจ้าหน้าที่ล่าสุดกองกำลังผาเมืองมีการยิงปะทะแล้วก็สกัดกั้นคาราวานกลุ่มผู้ลักลอบขนยาเสพติดเข้าประเทศสามารถตรวจยึดยาเสพติดได้เป็นจำนวนมากที่บริเวณแนวตะเข็บชายแดนอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย พลตรีนฤทธิ์ถาวรวงศ์ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณช่องทางอนันตรารีสอร์ทบ้านสุบรวกตำบลเวียงอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายหลังจากเมื่อกลางดึกที่ผ่านมากำลังพลของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 3 ตรวจยึดยาบ้า 1,200,000 เม็ดไอซ์ 2 กิโลกรัมเคตามีน 80 กิโลกรัมพร้อมอาวุธปืน 2 กระบอกในขณะที่เจ้าหน้าที่ออกลาดตระเวนในพื้นที่ดังกล่าวซึ่งตรวจพบบุคคลต้องสงสัยเดินข้ามลำน้ำรวกเข้ามายังชายแดนฝั่งไทยจึงแสดงตัวขอเข้าตรวจค้นแต่ทั้งหมดทิ้งยาเสพติดไว้และวิ่งหลบหนีกลับประเทศเมียนมา ทั้งนี้ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองกล่าวว่าที่ผ่านมาได้สั่งการให้กองกำลังป้องกันชายแดนเปิดยุทธการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดในจังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่อย่างหนักตลอดในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมานับตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2564 จนถึงปัจจุบันกองกำลังผาเมืองสามารถจับกุมผู้ค้ายาเสพติดได้ 47 ครั้งจับกุมผู้ต้องหา 53 รายยึดยาบ้ากว่า 12 ล้านเม็ดเฮโรอีน 36,000 กรัมยาไอซ์กว่า 2 กิโลกรัมและเคตามีนกว่า 80 กิโลกรัม นับจากนี้ยังได้เน้นย้ำให้กำลังพลยกระดับเพิ่มความเข้มงวดกวดขันในการตั้งจุดตรวจจุดสกัดลาดตระเวนปิดล้อมตรวจค้นอย่างต่อเนื่องตลอด 24 ชั่วโมงภายใต้มาตรการป้องกันควบคุมโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ไปที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะโครงการกำจัดพืชเสพติดกรมทหารพรานที่ 36 ได้จัดกำลังพลลาดตระเวนเฝ้าตรวจหลังได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวภาคประชาชนว่ามีการลักลอบปลูกฝิ่นสามารถจับกุมนายสอนเพชรวิชัยวิทยากรอายุ 59 ปีอยู่บ้านเลขที่ 60 บ้านพยอมหมู่ที่ 2 ตำบลแม่อูคออำเภอขุนยวมพร้อมของกลางคือยาฝิ่นน้ำหนักประมาณ 80 กิโลกรัมและตรวจพบแปลงฝิ่นคิดเป็นพื้นที่ 0.78 ไร่ต้นฝิ่นสูงประมาณ 60-70 เซนติเมตรจำนวน 1 แปลงซึ่งยังไม่ได้ตัดทำลายพร้อมอุปกรณ์การกรีดฝิ่น 1 ชุดอาวุธปืนพกสั้นไทยประดิษฐ์เดี่ยวลูกซองพร้อมกระสุน โดยผู้ต้องหาให้การรับสารภาพเจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวพร้อมของกลางนำส่งสถานีตำรวจภูธรขุนยวมเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นอกจากนี้ยังได้จัดกำลังจากกองร้อยทหารพรานที่ 3606 ร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอขุนยวมเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรขุนยวมหน่วยป้องกันรักป่าที่ 3 ขุนยวมแม่ฮ่องสอนส่วนที่กำลังเข้าตัดทำลายไร่ฝิ่นบริเวณบ้านพยอมหมู่ที่ 2 ตำบลแม่อูคออำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนจำนวน 3 แปลงอีกทั้งยังพบการบุกรุกพื้นที่ป่าที่เตรียมปลูกฝิ่นเพิ่มเติมด้วย รองแม่ทัพภาคที่ 4 รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าตรวจเยี่ยมกำลังพลที่ประจำจุดตรวจด่านตรวจในพื้นที่จังหวัดยะลา พลตรีอุทิศอนันตนานนท์รองแม่ทัพภาคที่ 4 รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าพร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ประจำด่านตรวจจุดตรวจประกอบด้วยด่านตรวจเมืองทองด่านตรวจมาลายูบางกอกจุดตรวจเวลุวันจุดตรวจอโนไทยจุดตรวจบ้านร่มและด่านตรวจท่าสาบในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลา โดยได้กำชับเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจให้เข้มงวดเรื่องการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินแก่พี่น้องประชาชนเนื่องจากในห้วงที่ผ่านมาได้มีเหตุการณ์คนร้ายลอบสร้างสถานการณ์ในพื้นที่อยู่บ่อยครั้งจึงขอให้เจ้าหน้าที่ทุกนายปฏิบัติภารกิจโดยตั้งอยู่บนความไม่ประมาทควบคู่ไปกับการปฏิบัติภารกิจภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัด โอกาสนี้ยังได้มอบเครื่องบริโภคพร้อมกล่าวให้กำลังใจแก่กำลังพลให้ปฏิบัติภารกิจสำเร็จลุล่วงปลอดภัยและมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนื่องในวันขึ้นปีใหม่อีกด้วย มาดูเรื่องการฝึกศึกษากันบ้างนะคะวันนี้จะพาไปดูการฝึกศึกษาของทหารกองประจำการหรือว่าน้องเล็กของกองทัพบกที่ได้มีโอกาสศึกษาเรียนรู้การกู้ภัยทางน้ำเตรียมพร้อมสำหรับการช่วยเหลือประชาชนในทุกสถานการณ์เพราะว่าภัยพิบัติไม่เคยเลือกวันและเวลาค่ะ มณฑลทหารบกที่ 35 จัดการฝึกขยายผลเครือข่ายกู้ภัยทางน้ำให้กับน้องเล็กของกองทัพบกทหารกองประจำการผลัดที่ 2 ประจำปี 2564 โดยมีชุดปฏิบัติการทางน้ำ Water Rescue โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักมณฑลทหารบกที่ 35 จังหวัดอุตรดิตถ์เป็นผู้ฝึกสอนเพื่อพัฒนาศักยภาพของน้องๆทหารกองประจำการให้มีความรู้และทักษะในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำรวมถึงสามารถใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆในการกู้ภัยทางน้ำอย่างถูกต้องและปลอดภัยและมีประสิทธิภาพตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกที่ให้หน่วยทหารพร้อมในการให้ความช่วยเหลือประชาชนในทุกมิติ โดยมีการให้ความรู้ในการกู้ภัยทางน้ำให้ความรู้เกี่ยวกับเรือกู้ภัยพิบัติการประกอบเรืออย่างถูกต้องการช่วยเหลือประชาชนในรูปแบบต่างๆและในสถานการณ์ต่างๆโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักนะคะสนับสนุนวิทยากรและอุปกรณ์ตลอดจนมีการฝึกทดสอบการบรรเทาภัยพิบัติและกู้ภัยทางน้ำการช่วยเหลือผู้ประสบภัยเพื่อให้น้องเล็กของกองทัพบกมีความพร้อมในการบรรเทาภัยพิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพและช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีค่ะ ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวแห่งแรงบันดาลใจนะคะจากชาติพันธุ์ฝันสู่การเป็นทหารอาสาค่ะรวมปกป้องพิทักษ์ราชันปกป้องประชาตอบแทนบุญคุณแผ่นดินนี่คือเรื่องราวจากก้นบึ้งของหัวใจร้อยโทณรงค์แซ่วางหรือว่าหมวดแมนสังกัดหน่วยฝึกวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 37 ซึ่งปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่ณกองยุทธการมณฑลทหารบกที่ 37 ลองไปติดตามเรื่องราวของเขากันค่ะ
เมื่อก่อนผมทำอาชีพเลี้ยงสัตว์ทำฟาร์มปศุสัตว์เลี้ยงโคกระบือและสุกร หลังจากที่ผมได้ทำงานมาระยะหนึ่งก็มีรายได้มั่นคงแล้ว ผม ก็คิด นะอยากที่จะตอบแทนคุณแผ่นดินนะครับ ก็มีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นทหารตั้งแต่เด็ก พอดีผมนะครับเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ได้เจอสื่อประชาสัมพันธ์ในการรับสมัครนะครับ ผมก็เลยลองคลิกเข้าไป ดู พอเห็นนะประกาศรับสมัครนะครับ ผมก็ คิดเลยว่าผมต้อง ทำให้ได้ต้องสอบและเป็นทหารอาสาให้ได้ครับ พอทราบผลว่าสอบได้นะครับ ก็รู้สึกดีใจ ทางครอบครัวพ่อแม่ก็ภูมิใจที่มีลูกชายได้เข้ารับราชการทหารนะครับ
โอ้ สอบประกอบแล้วก็น้องยังก็เป็นทหารนะ
ไม่ว่าจะเป็นทหารอาสาหรือทหารกองประจำการ เราต่างมีหน้าที่ ที่จะทำและปฏิบัติเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดินและสร้างประโยชน์แก่ประเทศชาติครับ
และปิดท้ายกันด้วยภาพภารกิจของกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 3 นะคะซึ่งได้บูรณาการร่วมกับอบจ.นครพนมในการส่งมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นให้กับประชาชนในพื้นที่หมู่ที่ 6 หมู่ที่ 9 และหมู่ที่ 10 ตำบลพิมานอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมหลังจากที่ทั้ง 3 หมู่บ้านถูกปิดเนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 คลัสเตอร์หมอลำตามมติของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัด ไปดูภาพภารกิจนี้กันนี่คืออีกหนึ่งภาพที่สะท้อนค่ะว่าทหารไม่เคยทอดทิ้งประชาชนหมดเวลาค่ะสำหรับรายการ วี อาร์ โซลเยอร์ วันนี้ขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตามนะคะสวัสดีค่ะ